ในยุคที่ผู้คนใช้ AI กันอย่างมากครับ พฤติกรรมการค้นหาข้อมูลก็เปลี่ยนจากการหาบน Google นะครับ มาเป็นการถาม AI แทน แล้ว AI เอาคำตอบมาจากที่ไหน นอกจากนั้นมองในมุมธุรกิจไม่ได้แข่งขันกันที่ว่าใครติดหน้าแรก Google อีกต่อไป แต่ว่าจะแข่งขันกันให้ AI เลือกมาเป็นคำตอบให้ลูกค้าเห็นก่อน วันนี้ครับผมจะพามารู้จักโอกาสแล้วก็เทคนิคที่จะทำให้คุณเป็นคำตอบของ AI มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ในปัจจุบันที่เราใช้ AI กันอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini Perplexity Grok หรือว่าอื่นๆ เราจะพบกับคำตอบของ AI ในทันที ไม่เหมือนกับเราใช้ Google ที่เราจะต้องคลิกลิงก์จาก Google ไปอ่านหลาย ๆ ลิงก์อีกต่อไป เราเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าตัวเราครับหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยอยากเป็นคำตอบของ AI บ้าง จะทำอย่างไรดีสำหรับคุณที่ทำธุรกิจแล้วครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าธุรกิจของคุณเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่ติดอันดับใน Google เท่านั้น แต่ต้องการถูกเลือกให้เป็นคำตอบของ AI ด้วย เรามาติดตามกันครับ 1. การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการ search ครับ เริ่มต้นที่เรื่องพฤติกรรมผู้ใช้งาน AI นะครับ ก่อนยุค AI ครับ เวลาเราต้องการหาข้อมูลอะไร หรือว่าต้องการจะซื้ออะไร เราก็จะ search Google เป็นคำสั้นๆ ผมจะขอเรียกว่า keyword นะครับ เช่น ถ้าเราอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ เราก็จะ search Google ว่าเที่ยวเชียงใหม่ ผมก็เจอลิงก์ต่างๆ มากมายเกี่ยวกับเมืองเชียงใหม่นะครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือ ผมก็คลิกเข้าไปในลิงก์ต่างๆนะครับ แล้วก็อ่านข้อมูลครับ อาจจะลิงก์เดียวไม่พอ ผมก็จะต้องกลับมาที่หน้า Google ใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็ไปในลิงก์ที่2นะครับ ลิงก์ที่ 3 ที่ 4 เพื่อที่จะทำกำหนดการเที่ยวเชียงใหม่ที่ผมกำลังจะเดินทางไปว่า 3 วันผมอาจจะอยากไปที่ไหนบ้าง จากข้อมูลที่ผมได้จาก Google ส่งลิงก์ต่างๆ ให้ผมคลิกเข้าไปอ่านนี้ แต่ว่าถ้าเป็นยุคของ AI เราไม่ต้องทำแบบนี้แล้วครับ เราก็เข้าไปที่ AI นะครับ แล้วก็คุยกับ AI ว่าเที่ยวเชียงใหม่ไปไหนดี AI จะเป็นคนค้นหาข้อมูลจากลิงก์ต่างๆ แล้วก็มาตอบว่าเที่ยวเชียงใหม่ ถ้าเป็นธรรมชาติก็แนะนำให้ผมไปที่ดอยสุเทพดอยอินทนนท์ไปตลาดหรือไปกิจกรรมต่างๆ ถ้าผมบอกว่าช่วยทำกำหนดการหน่อย 3 วัน 2 คืนนะครับ ผมไม่ต้องเข้าไปอ่านในลิงก์ต่างๆของ Google แล้วก็มาทำกำหนดการเองแล้วครับ AI ก็จะแนะนำกำหนดการที่เขาคิดว่าน่าสนใจสำหรับผม ถ้าผมบอกว่าไม่เอาวัดไปบ่อยแล้ว ขอเป็นคาเฟ่หลาย ๆ แห่ง AI ก็จะทำกำหนดการให้ผมใหม่ โดยที่เน้นไปที่คาเฟ่วิวสวยๆนะครับ คาเฟ่ธรรมชาติ แล้วก็ตัดวัดออกไป นี่คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้ใช้ AI ครับ ถ้าเราต้องการซื้อสินค้า เช่น ต้องการโต๊ะทำงาน ติดตั้งผ้าม่าน หรือกล้องวงจรปิดเดิม เราก็จะเข้าไป Google แล้วก็พิมพ์คำค้นหาที่เรียกว่า keyword ใช่ไหมครับ แต่ในยุคนี้ที่ AI เข้ามาแล้วครับ เราไม่ได้เข้าไปที่ Google แต่เราจะไปคุยกับ AI เช่น เราจะไปถาม AI ว่าโต๊ะทำงานแบบไหนดีสำหรับคอนโด หรือว่าห้องครัวต้องติดผ้าม่านแบบไหน หรือว่าผ้าม่านชั้นเดียวกับ 2 ชั้น แบบไหนดีกว่ากัน หรือว่ากล้องวงจรปิดในบ้านกับนอกบ้านต่างกันอย่างไร แนะนำร้านกล้องวงจรปิดให้หน่อย นี่แหละครับพฤติกรรมเช่นนี้คือพฤติกรรมการใช้ AI ของเรา หรือเรียกว่าการค้นหาแบบแชทหรือการค้นหาแบบสนทนานั่นเองครับในการตลาดนะครับเราเรียกว่าการเปลี่ยนจากการ search หรือการค้นหาแบบ Keyword Base บน Google มาเป็นการค้นหาแบบสนทนา หรือว่า Conversational Search ครับ AI ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini Perplexity หรืออีกหลาย ๆ ตัว เขาก็จะตีความเจตนาหรือความต้องการของเรา แล้วก็มาตอบคำถามเราได้ทันทีเลยครับ โดยที่จะตอบได้ตรงประเด็น สละสลวย อ่านเข้าใจง่าย เหมือนกับคุยกับคนจริง ๆ เลย แล้วเราก็จะถามกับ AI ไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะได้คำตอบที่ต้องการ เหมือนกับที่เราใช้งาน AI กันอยู่ทุกวันนี้ครับ สมมุติว่าผมกำลังต้องการหาผ้าม่าน ผมก็มาคุยกับ AI ครับว่าแนะนำผ้าม่านสำหรับบ้านเดี่ยวให้หน่อย AI ก็รวบรวมข้อมูลมาตอบผมเลยครับว่าผ้าม่านสำหรับบ้านเดี่ยวเนี่ยน่าจะต้องมีวิธีการเลือกก็คือเลือกเนื้อผ้าให้เหมาะสมกับการใช้งาน เลือกสีผ้าลวดลายครับเลือกรูปแบบและดีไซน์ แล้วก็เลือกของการวัดและการติดตั้งนะครับ พร้อมทั้งแนะนำผ้าม่านว่าร้านไหนในกรุงเทพที่มีบริการผ้าม่านสำหรับบ้านเดี่ยวด้วย ถ้าผมยังไม่ได้สนใจที่จะติดต่อร้านใดในตอนนี้ครับ แต่ผมอยากจะรู้ว่าผ้าม่านแบบชั้นเดียวกับ 2 ชั้นต่างกันอย่างไร AI ก็รวบรวมมาตอบนะครับว่าผ้าม่านชั้นเดียวมีข้อดีคือมีผ้าโปร่งแต่ถ้า 2 ชั้นก็จะมีทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกมีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วก็แนะนำว่าผมเนี่ยน่าจะเลือกอย่างไรตามความต้องการ ผมก็อาจจะถามต่อว่าแนะนำร้านในกรุงเทพที่มีบริการวัดพื้นที่ฟรีให้หน่อย AI ก็ไปรวบรวมข้อมูลมา แล้วก็แนะนำว่าร้านในกรุงเทพที่สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการผมเนี่ยมีร้านอะไรบ้างนะครับ การคุยกับ AI แบบนี้ทำให้เราประหยัดเวลาไม่ต้องคลิกจากผลลัพธ์ของ Google เพื่อที่จะเข้าไปเปรียบเทียบร้านต่างๆ เราสามารถคุยกับ AI และให้ AI แนะนำร้านที่มีบริการมีสินค้าตรงกับความต้องการของเราได้ แล้วก็คลิกเข้าไปเพื่อที่จะเลือกติดต่อกับร้านใดร้านหนึ่ง หรือหลายร้านที่เราสนใจครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลยังไงกับธุรกิจ ธุรกิจที่เดิมเคยแข่งขันกันเรื่องติดอันดับใน Google ด้วย keyword ต่างๆนะครับ แล้วก็มาวัดกันว่าใครติดอันดับดีกว่ากัน ติดอันดับใน keyword ที่มากกว่ากัน ต่อไปนี้ครับจะกลายเป็นแข่งขันกันว่าใครจะเป็นคำตอบของ AI มากกว่ากันครับ การทำให้ธุรกิจติดอันดับใน Google นะครับ เราเรียกกันว่าการทำ SEO หรือว่า Search Engine Optimization ซึ่งเป็นการเลือก keyword มาสร้างเว็บไซต์ให้ติดอันดับ แต่วันนี้ครับการทำ SEO ไม่เพียงแต่ทำให้เว็บไซต์ติดอันดับใน Google แล้วครับ แต่ว่าจะเป็นการทำให้เว็บไซต์เป็นคำตอบของ AI ให้มากที่สุด ให้เว็บไซต์กับ AI เนี่ยรู้จักกันหรือว่า friendly กับ AI แล้วเราก็ต้องปรับแต่งเว็บไซต์ด้วยเทคนิคต่างๆ ที่ถูกต้องเพื่อให้เป็นคำตอบของ AI เพื่อเข้าถึง กลุ่มเป้าหมายที่กำลังพูดคุยสอบถามกับ AI อยู่ แล้วก็หวังว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นก็จะคลิกเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราจากคำแนะนำของ AI เพื่อมาติดต่อหรือว่ามาซื้อสินค้าจากเราต่อไปครับ 2. SEO จากคีย์เวิร์ดใน Google สู่คีย์เวิร์ดแบบสนทนาใน AI แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลอย่างไรกับธุรกิจ ด้วยการแข่งขันกันว่าเว็บไซต์ไหนจะติดอันดับดีกว่ากัน จะมีคีย์เวิร์ดที่ติดอันดับมากกว่ากัน ต่อไปนี้ครับจะกลายเป็นแข่งกันว่าใครจะเป็นคำตอบของ AI มากกว่ากันครับ การทำให้ธุรกิจติดอันดับใน Google ที่เรียกว่าการทำ SEO หรือว่า Search Engine Optimization ก็จะเปลี่ยนไปครับ เราจะไม่ใช่เลือกคีย์เวิร์ดมาสร้างเว็บไซต์ แล้วก็ทำให้เว็บไซต์ติดอันดับเท่านั้น แต่เราจะสร้างเว็บไซต์ให้เป็นคำตอบของ AI ให้มากที่สุดครับ ให้เว็บไซต์ทำงานได้ดีกับ AI แล้วก็ปรับแต่งด้วยเทคนิคต่างๆ ที่ถูกต้องนะให้เราเป็นคำตอบของ AI เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายพูดคุยกับ AI แล้วก็ให้ AI แนะนำเราลูกค้าของเราเห็นคำตอบจาก AI แล้วก็คลิกเข้ามาในเว็บไซต์ของเรา เพื่อติดต่อเราหรือว่าซื้อจากเราต่อไปครับ 3. โอกาสและกลยุทธ์สำหรับธุรกิจ เรามาดูรายละเอียดกันให้มากขึ้นว่า แล้วธุรกิจจะทำอย่างไรให้เป็นคำตอบของ AI แบบที่กล่าวมานี้ครับ มีงานหลักๆอยู่ 5 เรื่องนะครับ 1. เรายังต้องใช้ประโยชน์จากเรื่องคีย์เวิร์ดอยู่ดีครับ โดยที่เราจะขยายผลจากคีย์เวิร์ดแบบเดิมที่เราสนใจนะครับ ซึ่งมักจะเป็นคีย์เวิร์ดแบบกว้าง หรือเรียกว่าแบบ broad มาเป็นคีย์เวิร์ดแบบเฉพาะเจาะจง หรือว่าเรียกว่า long tail นะครับดังตัวอย่างเช่นคีย์เวิร์ดแบบกว้าง คือคำว่าติดตั้งผ้าม่าน แต่คีย์เวิร์ดแบบเฉพาะเจาะจง จะพิจารณาถึงความต้องการของลูกค้าแต่ละคนไป เช่น ผ้าม่านกันแสงแดด 100%สำหรับออฟฟิศ ร้านผ้าม่านม้วนราคาถูก พร้อมติดตั้ง บริการติดตั้งผ้าม่านออฟฟิศมืออาชีพ ร้านผ้าม่านวัดพื้นที่ฟรี ผ้าม่านจีบสวยๆสำหรับห้องนั่งเล่น ผ้าม่าน 2 ชั้น โปร่งแสง ทึบแสงสำหรับคอนโดสูง หรือรับติดตั้งผ้าม่านโรงแรม คำเหล่านี้ล้วนเป็นคีย์เวิร์ดที่เฉพาะเจาะจงสำหรับลูกค้าแต่ละกลุ่มที่กำลังต้องการบริการติดตั้งผ้าม่าน หลังจากเราได้คีย์เวิร์ดเฉพาะเจาะจงแล้วก็มาทำตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ 2. เรามาสร้างคอนเทนต์หรือเนื้อหาในเว็บไซต์ที่ครอบคลุมคีย์เวิร์ดแบบเฉพาะเจาะจงให้มากที่สุดครับ โดยเราจะต้องสร้างโครงสร้างของเว็บไซต์ ให้มีหน้าเว็บแต่ละหน้ารองรับแต่ละคีย์เวิร์ดจะไม่ใช่การเขียนเนื้อหาของหน้าเว็บไซต์นะครับที่หน้าเดียวครอบคลุมหลาย ๆ คีย์เวิร์ดไปเลย เราลองมาดูหน้าตาโครงสร้างของเว็บไซต์กันครับ นี่คือโครงสร้างของเว็บไซต์ในหน้าแรกหรือหน้า Home ขอแทนด้วยสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะใส่คีย์เวิร์ดแบบกว้าง เช่นคำว่าติดตั้งผ้าม่านอยู่ในหน้าแรก หลังจากนั้นเราจะมีหน้าย่อยที่ตามรูปก็เป็นหน้าสีเขียวนะครับ ซึ่งแต่ละหน้าจะมีคีย์เวิร์ดเฉพาะเจาะจง เช่น ผ้าม่านสำหรับโรงแรม ผ้าม่านสำหรับออฟฟิศ ผ้าม่านกันแสง 100% ผ้าม่าน 2 ชั้น ผ้าม่านแบบโปร่งแบบทึบ หรือ keyword แบบเฉพาะเจาะจงอื่นๆทำให้เว็บไซต์ของเรามีหน้าเว็บไซต์ที่ครอบคลุม keyword ที่เฉพาะเจาะจงจำนวนมากๆครับ หลังจากเราสร้างหน้าเว็บไซต์ที่ตอบโจทย์ keyword เฉพาะเจาะจงได้แล้ว เราก็มาสร้างหน้าเว็บไซต์เพิ่มในรูปแบบของ Q&A Question and Answer หรือว่าคำถามที่พบบ่อย โดยเราจะสร้างเว็บไซต์ให้มีหน้า Q&A ให้รองรับการถามตอบใน AI นั่นเองครับ เรามาดูหน้าเว็บไซต์ที่เพิ่มหน้าสำหรับคำถามที่พบบ่อยกันครับ จากรูปนะครับก็จะเป็นหน้าเว็บสีส้มครับที่เราจะเพิ่มหน้าเว็บไซต์จำนวนมากๆ แต่ละหน้าก็จะมีคำถามที่พบบ่อยของธุรกิจของเรา เช่น บ้านเดี่ยวควรติดตั้งผ้าม่านชั้นเดียวหรือ 2 ชั้น คอนโดสูง ติดตั้งผ้าม่านอย่างไร ให้กันแดดได้ 100%หรือคำถามอื่นๆ ที่เราคาดว่าลูกค้าของเราจะไปถาม AI เรานำมาสร้างเป็นคำถามที่พบบ่อย อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเราครับ 3. เรามาปรับแต่งเนื้อหาในหน้าเว็บไซต์ในตำแหน่งต่างๆ ของแต่ละหน้ากันครับ เช่น Title Tag Meta Description Alternative Text Header Tag หรือตำแหน่งต่างๆ ที่จะทำให้ AI รู้จักเว็บไซต์แต่ละหน้ามากขึ้นว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องทางเทคนิคสักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สามารถหาความรู้ได้ในเรื่องของการทำ SEO หรือ Search Engine Optimization ครับ 4. เราต้องปรับแต่งเว็บไซต์ทางด้านเทคนิคด้วยครับ เช่น แก้ปัญหาต่างๆของเว็บไซต์ที่มีเพื่อให้ AI เข้ามาเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนครับ ให้ AI เข้าถึงทุกๆหน้าของเว็บไซต์ได้ การเพิ่มความเร็วของเว็บไซต์ก็มีส่วนทำให้ AI สามารถเก็บข้อมูลของเราได้ดีขึ้นนะครับ การใช้ Structure Data เพื่อช่วยให้ AI เข้าใจว่าเนื้อหาของแต่ละหน้าคือเรื่องอะไร เช่น เป็นเรื่องสินค้า เรื่องราคา เรื่องรีวิว หรือเรื่องข้อมูลภาพรวมธุรกิจครับ และ 5 เป็นเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือของแบรนด์ครับ AI ไม่ได้นำทุกเว็บไซต์ไปเป็นคำตอบ และก็ไม่ได้แนะนำทุกเว็บไซต์นะครับ แต่ว่าจะเลือกแนะนำเว็บที่น่าเชื่อถือเท่านั้น ดังนั้นเราต้องสร้างความน่าเชื่อถือทำให้เนื้อหาในเว็บไซต์ แสดงถึงจุดเด่น ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์อย่างแท้จริงของคุณในสินค้าและบริการของคุณครับ เราต้องแสดงตัวตนของผู้ขายที่น่าเชื่อถือในหน้าเกี่ยวกับเรา เราควรจะมีลิงก์จากเว็บไซต์อื่น ๆ ที่น่าเชื่อถือมาที่เว็บไซต์ของคุณด้วย เพื่อแสดงว่าคนอื่นก็เชื่อถือในธุรกิจของคุณเช่นกัน เมื่อคุณน่าเชื่อถือแล้ว AI จะนำคุณไปเป็นคำตอบให้กับลูกค้า มาจนถึงตอนนี้คุณก็คงจะมีคำถามแล้วสินะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้คนก็คลิกเข้าเว็บไซต์น้อยลงละสิ แล้วเว็บไซต์ของธุรกิจจะยังมีความสำคัญอยู่หรือ ใช่ครับ ข้อมูลที่รายงานออกมาก็บอกตรงกันครับว่าเว็บไซต์ต่างๆ จะมีคนเข้าน้อยลง เพราะว่าคนได้รับคำตอบจาก AI แล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้คนเข้าเว็บไซต์จะน้อยลง แต่ ลูกค้าได้รู้จักธุรกิจของคุณจากคำตอบของ AI ซึ่งก็เป็นประโยชน์มาก ในอดีตคนที่มาเว็บไซต์ของคุณไม่ได้รู้จักคุณจริง ๆ จะเข้ามาเพื่อหาข้อมูลเปรียบเทียบคุณกับคู่แข่งของคุณ แล้วค่อยเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะติดต่อหรือว่าจะซื้อจากใคร แต่ในยุคของ AI นี้ครับคนที่สนใจคุณจริง ๆ จะได้รับคำตอบจาก AI แล้ว ว่าคุณเป็นผู้ขายที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า ดังนั้นเขาจะเข้ามาที่เว็บไซต์ และมีโอกาสที่จะติดต่อหรือซื้อกับคุณมากกว่า อาจจะกล่าวได้ว่าจำนวนผู้เข้าเว็บไซต์อาจจะน้อยลงนะครับ แต่ว่าผู้เข้าเว็บไซต์มาจะมีคุณภาพมากกว่า คือมีความสนใจและตั้งใจที่จะซื้อมากกว่าครับ ในยุค AI นี้เว็บไซต์ทำหน้าที่เป็นผู้ป้อนข้อมูลให้ AI นำไปเล่าให้กับลูกค้าของเราฟัง ให้ AI นำเราไปเป็นคำตอบ ให้ AI เป็นเหมือนกับเซลล์ของเราในการไปตอบคำถามกลุ่มเป้าหมายที่กำลังคุยกับ AI อยู่ ให้ AI แนะนำลูกค้าให้มาติดต่อเราให้มาซื้อเรา ดังนั้นเว็บไซต์จึงมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นไปอีกในยุค AI นี้ เราจึงควรจะมาทำเว็บไซต์ให้กลายเป็นคำตอบของ AI กันครับ สรุปนะครับยุค AI เนี่ยไม่ได้แข่งกันที่ใครติดอันดับอยู่ในหน้าแรกของ Google แต่แข่งกันที่ใครถูกเลือกให้เป็นคำตอบใน AI ผมเชื่อครับว่าทั้งตัวคุณและธุรกิจของคุณก็มีความสามารถที่จะเป็นคำตอบนั้นได้เช่นกันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับด้วยการสร้างเว็บไซต์ที่มีคุณภาพ ทั้งโครงสร้าง ทั้งการปรับแต่งหน้าเว็บครับแล้วก็การปรับแต่งด้านเทคนิคสร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์คีย์เวิร์ดทั้งแบบเฉพาะเจาะจง และตอบโจทย์คีย์เวิร์ดแบบสนทนา ธุรกิจของคุณก็จะกลายเป็นแหล่งข้อมูลที่ AI เลือกเป็นอันดับแรก ๆ แล้วก็พากลุ่มเป้าหมายที่มีคุณภาพมาสู่เว็บไซต์ของคุณ และถ้าคุณอยากให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จเหมือนที่ผมพูดในคลิปนี้ ลองติดต่อมาครับ Readyplanet พร้อมที่จะช่วยให้คุณไม่เพียงแต่ติดอันดับใน Google แต่กลายเป็นคำตอบของ AI เพื่อหาลูกค้าและเพิ่มยอดขายครับ